พี่สาว มาดื่มมา drink กันนะคะพี่สาว
มาดื่มมา drink เหรอ
พี่สาวจะไปอ่านรายการทำไมคะ
แล้วนี่
มาดื่มมา drink กันค่ะ
โอ๊
แล้วรีบอะไรจะไปเดินสเปซอะไรล่ะ
ย
หนูไปเที่ยวมาเดินเล่นสเปซแล้วมาปิดทำไม
เดี๋ยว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 
พวกหนูมาดื่มมา
อันนี้
drink ค่ะ
เดี๋ยวนะคะอันนี้คือภาพประกอบข่าวเหรอคะ
อ้าวเดี๋ยวนะ
ภาพประกอบข่าววันนี้หนูมาเองค่ะ
หรือว่า อันนี้เป็น
อีกทีสิ
อ๋อหลุดออกมาจากข่าวเลย
ใช่มาดื่มมา drink จะมากั้นฉันทำไม ฉันมาเที่ยวมาเดินเล่นค่ะคุณแม่คุณแม่มาดื่มมา drink กันค่ะ
ห้ามเข้าเขาไม่ได้นะเขาไม่ได้นะ
ทำไมอันนี้คือไม่ได้อย่ามากั้น
นี่ไงนี่ไงจะได้เหมือนมันต้องมีคนกั้นคนหนึ่ง
ฉันมาเดินมาดื่ม ฉันมาดื่มมาเที่ยวมาเดินเล่นมาดื่มมา drink
เดี๋ยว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 
แม่แอฟแล้วมาดื่มมา drink กัน
อ่ะ
นุ่งขาวห่มขาวอย่างพวกเรากลับมา กลับมาค่ะกลับมา
แม่ฟังนะแม่ต้องเนี่ยแค่แม่ถอดสูทปุ๊บ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วแม่ก็เอาสิ่งนี้ไป
เออ
แม่ลองดู แม่ลองแม่ลอง
เดี๋ยวนะ พลาดแล้วที่ยืน กลับไปนั่งดีกว่า
แม่ลองดูแม่ลองดูแม่ลองพูดมาดื่มมา drink แม่ลองพูดสิ มาดื่มมา drink กันค่ะพี่สาวคุณนะ
พูดแล้วได้อะไรว่ามา
ให้มันมี energy ในการแบบว่าต้อนรับศักราช
เออ
พูดเราได้แน่นะ
ได้ค่ะ
จริงเห
เออ
ได้จะได้
รอ
feeling ที่มันแบบกระฉูดอ่ะมองกล้องนะคะแล้วแม่บอกว่ามาดื่มมา drink กันค่ะคุณน้านี่
ชวนหน่อย คุณน้าคุณพี่
คุณน้าคุณพี่อ่ะ
จะบอกว่าอะไรไหมชุดเราสองคนน่ะไม่ค่อยเหมาะกับประโยคนี้หรอกเดี๋ยวเหมาะกับข่าวของแอฟเดี๋ยวคอยดูข่าวของแอฟ
อะไร ไม่แต่คำมันก็แค่มาดื่มมา drink อ่ะ
ใช่
ทำไมเหรอมันเป็นอะไรทำไมมัน
นี่ช่างไม่
อันไหนคุณอาลองคุณอา
มีนัยยะมันมีนัย
test
เดี๋ยว
ยะซ้อนเหรอ
ไม่มี
นี่ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
เหรอหนูยัง
ต้องเลยนะ
อะไรนะ
เล็กอยู่
เพราะมันจะดูไม่เรียบร้อยหรือไม่อะไรหรือเปล่
อ๋อเหรอมีกองเซ็นเซอร์
เดี๋ยวนะคะ
า
มีกองเซ็นเซอร์ส่วนตัวเหรอ
คุณคะ ไม่เรียบร้อยเนี่ยมันไม่ได้มาจากประโยคนั้นค่ะ
จ้า
อ๋อ
มันตั้งแต่ชุดคุณแล้วค่ะ
<laughs> ไม่มัน feel มาดื่มมา drink อะไรว่าไปไงอยากให้แม่ลองสักนิดนึงให้แบบพี่ๆกันเลยเขาแบบชื่นใจอ่ะมาดื่มมา drink กันค่ะหน่อยคุณนะ
เขา ถ้าทำไม่ถึงเขาไม่ว่าใช่ไหม
เดี๋ยวหนูจะคอย brief ไปเรื่อยๆเดี๋ยวหนูกับคุณน้าเดี๋ยวหนู
หนู เดี๋ยวคุณน้าจะคอยเช็คให้
ใช่เดี๋ยวจะเช็คให้
เอาเชียร์เอาเชียร์ คุณน้าเริ่มก่อนเลย
เนี่ย มาดื่มมา drink กันมาดื่มมา drink กันมา
อันนี้ไม่ต้องชวนคนอื่นอันนี้ชวนตัวเองให้ดื่มก่อนเพราะว่ามันเหมือนมีเส้นเสียงไม่ดีละ
คุณน้า มาดื่มมา
มันแห้งมันแห้ง
มันแห้งเกิน
ก็คือมันจะมีหลายแบบ นี่ค่อนข้างจะแห้งนะคะคอแห้งคอแห้ง
ค่ะ ค่ะ
มาดื่มมา drink กันไหมคะคุณน้าคุณพี่
อันนี้คือเหมือนกับว่าตัวเองต้องดื่มก่อนแล้ว ไม่ได้ว่าให้อะไรคนอื่นดื่ม
เอาดื่มน้ำอุ่น อ่ะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่ามีนัยยะอะไรกับว่าสับมาดื่มมา drink
ใช่เพราะมีข่าวเราต้องเล่า
ทำไมแม่แอฟถึงได้พูดมันยากนัก
ทำไมล่ะแม่แอฟพูดยากใช่ไหม
ไม่ยากไม่ยาก
อ๋อเหรอ
อยากอยู่อยากอยู่
มันต้องมีอะไรแอบแฝงสิ
แต่เราต้องเล่าข่าวนะเพราะ
ใช่อ่ะดูสิ
ว่าเมื่อคืนก่อนเนี่ยนะคะ <laughs> เหมือนป้ามาดื่มมา drink หนูมาดื่มมา drink มาเที่ยวเล่นสเปซมาเดินเล่นแล้วมีปัญหาอะไรมากันฉันมาเดินเล่นนี่
เขาถูกเขาเรียกว่าเขาสร้างมาเพื่อสิ่งนี้เลยเนาะคุณเนี่ยเนาะคือมีข้าวมีของพร้อม
ใช่คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อ เมื่อคืนวานก่อนค่ะ แล้วทีเนี้ยเนี่ยก็เป็นปัญหา
เออ
ทีเนี้ยว่าคนอ่ะงงว่าอุ๊ยคืนนี้จะเจอเหตุชุลมุนอีกไหม
ทำไมคืนนี้ต้องเจออีกอะ
ก็เผื่อว่าซ้ำรอยว่าจะมีแบบชาวปีนน้องๆพี่ก็เลยปีนเนี่ยอยู่อีกหรือเปล่าตำรวจเขาก็เลยไปดูนะความเรียบร้อยว่าเป็นยังไง
อ่า คือว่าคนที่เขาก่อเหตุมันก็มีจำนวนตั้ง20ป่ะ
จำนวน20
ใช่ไหม
แต่ว่า
เออ
พี่ก็เลยไทยเราเนี่ย
ของเราฝั่ง
เออ
ไปรวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย
เรา
เออ
คือฟีลว่าเป็นวันสำคัญของกะเลยไทยเลยอ่ะ
มหาศาล เออ
ก็เมื่อวานเขาแต่งแล้วนี่เขาแต่งตั้งเป็นวันนะ
เออ
ใช่ <laughs> วันกะเลยผ่านศึก แล้วต้องมีการขายดอกอะไรกันไหมดอก
ดอกป๊อปปี้
ดอกป๊อปปี้
ป๊อปปี้
ทำไม
เหรอ
ดอกอะไรหรือเปล่าในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็กำหนดว่าเราจะมีอะไรเหรอ
จริงๆนะมันคือเราเห็นพลังเลยนะว่าแบบเรายอมไม่ได้เราโดนก่อนพอเราโดนปุ๊บแค่การจุดประเด็นว่ามาหน่อยฉันไม่ไหวแล้วมารวมตัวกันเลยเขาบอกว่า
อืม
2,000 กว่าคนนะแม่
อืมอันนี้ก็คือว่าเขามีไทม์ไลน์เลยเหรอนะ 17:18
ใช่
ของวันไหนอันเนี้ย 17:18 ได้ตั้ง1,900,000กว่าโพสต์
น่าจะคืนวันเกิดเหตุนะคะเพราะคืนวันนั้นน่ะหนูยอมรับตรงๆว่าหนูไม่นอนเลย
อ๋อ เออ
<laughs> เพราะหนูใส่ใจคนอื่นค่ะมากกว่าใส่ใจ
เออ
จนคนแซวว่ามีผลถึงเมื่อคืนที่
สุขภาพ
Facebook ล่ม
ต่อเนื่องมาเลยเหรอ
เพราะกระเทยนัดกันไลฟ์โดยไม่นัดหมายประมาณ 2,500 คน
ใช
โอ้โห
่
เลยล่มเลย ระบบ Facebook เลยล่มเลยเมื่อคืน
เออใช่มีเริ่มล่มอยู่ไปพักหนึ่งเลยเนาะแต่ไม่น่าจะใช่สาเหตุนี้นะคะพี่
ใช่ แล้วก็มีมีมต่างๆเกิดขึ้นมากมายเช่นมีว่ารองเท้ายี่ห้อหนึ่งก็คือน่าจะขายหมดสต็อกเพราะว่ามีการ
<laughs> ชู
งัด
อ
ใช่
เชิดืขึ้น
ม
ก็คือชูเชิดขึ้นมาคือมีการ
มา
Adidas รุ่นแซมบ้า
งัด แซมบ้าขาวดำก็คือมีการเอามาเคาะใช่ค่ะรุ่นนี้ราคาขึ้นค่ะ
อ่านี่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  คือ
เดี๋ยวนะ
3,800
รุ่นปราบเหรอ
ใช่ รุ่นปรับเทยปิน
รุ่นปราบศัตรูพ่ายเหรอ อ่า
มีสองสีด้วยแต่อันที่ exactly เลยนะคะที่เหมือนกันก็คือตัวอันนี้ค่ะ
ค่ะ ตัวสีขาวค่ะตัวสีขาว
เพราะว่าลอยไปท่ามกลางหมู่ชน
ใช่
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือขอให้อยู่ความสงบไม่ตีกันนะคะแล้วขยี้ตาขยี้ตา
อ่ะ ห้ามอย่างดี
ใช่
ไม่ตีกันนะคะไม่เอาไม่เอา
ไม่ตีกันนะคะ ตำรวจขอความร่วมมือว่าไม่ตีกันนะคะคือเก่งเป็นน้ำผีเลยอ่ะอย่างเงี้ยคุณแม่
จริงเหรอ เคยเห็นจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อะไรนะจ๊ะ
มีภาพเลยเหรอ
มีคลิปออกมาเพราะว่า
เป็นมีม
จริงเหรอ
คุณตำรวจเนี่ยอยากจะให้ขอความร่วมมือว่าทุกคนแยกย้ายอย่าตีนะอย่าตีใช่
ก็ต้องมีคนที่คอยช่วยคุณตำรวจเขาด้วย
ก็มีตัวแม่ตัวหนึ่งเป็นตัวแม่รุ่นใหญ่
เออคอยช่วยคุณตำรวจ
ยืนกลางใช่ค่ะขอช่วยตำรวจแล้วคุณแม่ก็ตำรวจได้อยู่ข้างหลังคุณแม่อยู่ข้างหน้ากับท่ามกลางประชาชนที่มาห้อมล้อม
เออ เสียงก็บอกว่า
ทุกคนอย่านะอย่าตีเขา
คุณตำรวจก็เบาใจคุณตำรวจก็เบาใจได้ยินแต่เสียง
เบาใจ ใช่ แล้วก็มีคุณตำรวจอีกมีมนึงนะคะคุณแม่มีคุณตำรวจเนี่ยก็คือมากันเอาไว้กันไว้กันไว้
เออเออ อืม อุ้ย
ด้วยรูปลักษณ์เสื้อผ้าของคุณตำรวจเนี่ยที่เซ็กซี่
เครื่องแบบเครื่องแบบ
ใช่ก็มีกระเทยจำนวนหนึ่งก็คือคุณพี่ ถ้าหนูต้อคุณพี่ตรงเนี้ยคุณพี่จะไปกับหนูไหมหรืออะไรยังไง
โอ้โห
คือมีการดีลลับ
หน้าสิวหน้าขวาน
หน้าสิวน้ำขวัญก็มีการดีลลับ
ระหว่างนั้น
ใช่
ความรักก็เกิดหน้าสิวหน้าขวานก็เกิดความรักได้
ใช่ แล้วมีพนักงานของโรงแรมอีกมีมหนึ่งพนักงานของโรงแรมเนี่ยเดินออกมาที่กันเขากันคนปีนเนี่ยเพื่อไม่ให้โดนตีเยอะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออ ค่ะ เขาก็ป้องกันเอาไว้สิ
ป้องกันเอาไว้แต่ก็มีแม่กอของเรานางหนึ่งเดินเกี่ยวก้อยเขาอยู่คือฟีลว่าแกฉันรักเธอนะที่เธอปฏิบัติภารกิจ
ในระหว่างที่ตรง
โอ้โ
ใช
อื่นก็อื้อ่อึงอื้อ
ห
คือมีการก้อยเกี่ยวกันอยู่อย่างนี้
อึง ทางนี้ไปเกี่ยวก้อย
เกี่ยวก้อยเอาไว้เพราะว่ามันมีความรักในหัวใจเกิดขึ้น
แต่งมาเองหรือเปล่า
แต่งมาเอง
อ้าวขอโทษ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีภาพหนูเห็นว่ามีภาพ
ภาพด้วย
คือแคปชั่นนี่เขาอาจจะแต่งเองหรือเปล่าไม่ทราบค่ะอาตุ๋ยแต่ว่ามีภาพว่ามีก้อยเกี่ยวกับพนักงานที่ใส่ชุดสีครีมนั้น
แต่ว่ามีใกล้เกี่ยว คุณผู้ชมคะอันนี้คือมันติดเทรนด์ X ดังนั้นจึงจะมี detail ซ้าย detail ขวามากมายให้เราไปแบบดูเหตุการณ์
ขวา ใช่ค่ะ คุณแม่แอฟได้ตามข่าวบ้างไหมคะว่ามันมี feel อะไรอยู่ที่สุขุมวิท11
เอาจริงๆไม่ได้อยู่ไทยอยู่สิงคโปร์แต่ว่าเห็นเต็มฟีดเลย
หรอเอาแม่เพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์หรอ
ใช่เพิ่งกลับเมื่อคืน
แม่ไป Taylor Swift หรอ
ใช่ พาลูกสาวไปพาลูกสาวไป
ว้าย หรอแล้วไม่ได้เข้าแม่ไม่ได้โกงตั๋วใช่ไหมแม่ไม่
แต่เห็นข่าวนี้ตลอด
แม่ไม่โดนโกงตั๋ว
ได้โกงตั๋ว
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
หรอ มันมีคนโกงตั๋วนะคุณ
ใช่ใช่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ชมคุณชมพู่อนาน่า
เห็นเยอะอยู่ เห็นเยอะอยู่
โดนโกงตั๋วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเหมือนกับว่าตั๋วซ้อนกันตั๋วคือเลขที่นั่งอะซ้อนกันเหมือนสิทธิ์เดียวกันเพราะว่าคนที่เขาขายเนี่ยเอามาก๊อปหลายใบ พอมาก๊อปหลายใบปุ๊บก็เลยเหมือนกับว่าถอนสิทธิ์ทุกคนที่อยู่ในที่นั่งออกไปเลยเพราะว่าไม่ให้มีใครก้าวก่ายกับที่นั่งตรงนี้
อุ้ยตาย
ใช่
มีคนโดนบัตรอย่างนี้เยอะ
อ่ะงั้น
โอ
วันนี้แม่แอปจะโชว์
้
Taylor Swift หนึ่งเพลง
ใช่ค่ะไป5 4 3 Just you
โอ้ย
เอ้ยเขาได้หมดเลยอ่ะ
เขาได้ทุกคนเลยล่ะ
แม่เป็นยังไงเป็นบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างคะแม่เล่าให้ฟังหน่อยสิ recap
นี่คือคุณเขาเปลี่ยนเรื่องแบบเร็วมากจะแบบข่าวไม่ต้องเล่าแล้วใช่ไหม
ตก ลงแม่เทมาสุขุมวิท11 ด้วยเหรอ
มาสุ คือรวม
เราเลยแคปรวมเลยรีแคปแม่
คือเรารวมได้ไหม
ไม่แต่เมื่อกี้เนี้ยหลังจากคุยกันเมื่อกี้แอบคิดว่าอุ้ยคือเหตุการณ์เนี้ยนะที่สุขุมวิทเนี่ย
เท
จ้ะ
ถ้าปิงปองอยู่อ่ะ มันจะเป็นยังไงเนาะ
หนูไม่อยู่อยู่แล้วหนูป๊อตเพราะว่าหนูส่งเพื่อนไปเพื่อนหนูเห็นแล้วเพื่อนฝูงเนี่ยคือไปคุณปิงลี่เนี่ยมิสเฟบูลัสเนี่ยก็คือ มิสขี้เมาเนี่ยก็คือไปเลย ไปลุยเลยใส่ชุดมวยไปอะไรไปเลย
ส่วนเราเนี่ยเกาะติดไม่ห่าง
จ้ะ
ทางโซเชียล
ทางโซเชียล
แต่ว่าห่างเพียงเหตุการณ์จริงแต่ว่าไม่
ใช่คือไม่
เชื่อสิวันหลังมีอะไรอ่ะ
ห่างโซเชียล
ขอแค่ปรากฏตัวแอลว่าทุกอย่างมันจะหยุด
แม่
สงบ
หนูป๊อตค่ะหนูยอมรับว่าหนู
เราบอกได้เลย
ใจไม่สู้ค่ะ นี่แม่เห็นปะอันนี้คือมีการเกี่ยวโยง
นี่
ชานขั้นแล้วก็บินไปแล้วก็มีคนนึงนี่ห่อจีจ้ายานินจีจ้ายานินและสับแม้ก็อกจะหลุด
ปีน นี่โปเยโปเย โปเยโปเย
แต่ก็มือไปก็อกหลุดไม่เป็นไรโดนถกแต่ทุบ
โบนี่
คือว่าคือห่อเหินเดินอากาศค่ะ
ตายแล้ว
แล้วก็มีคนมาบอกว่าเนี่ยแหละ
อิทธิฤทธิ์เนาะ
แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ที่แบบขำมากก็คือบอกว่า
เออ
นี่แหละที่ประเทศไทยไม่เสียเอกราช <laughs> อย่าไปหาตี อย่าไปหาตีกับใคร
แต่ขอบอกว่าการใช้ความรุนแรงเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายในภายหลังก็คือทุกคนทราบว่าตัวเองอยู่ในรูปมีบันทึกวิดีโอมากมาย
ใช่ค่ะ โดน
ก็จะต้องไปเสียค่าปรับหรือมีโทษทางอาญาใดๆทุกคนก็ต้องยอมรับนะคะซึ่งเขาก็ทราบกันดีเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
นั่นน่ะ ดังนั้นก็คือว่าคนของเราเนี่ยพร้อมที่จะติดตามอยู่ทางบ้านอย่างใกล้ชิดแต่ไม่พร้อมที่จะไป
ไม่ได้พร้อมที่จะไปเพราะว่าป๊อตค่ะ
เหมือนก็คือคุณปิงปองนะคะ
ใช่ค่ะ